พระรุ่นนี้เนี่ยนะครับพระขุนแผนแม่สบายแดงตอนนี้เปิดให้สั่งจองพระอาจารย์ได้วางฤกษ์นะการหามวลสารเนี่ยนะมวลสารที่สำคัญมีอะไรบ้าง
มวลสารเนี่ยผมทำไว้ตั้งแต่ปีเอ่อตั้งแต่ทำตั้งแต่เรียนมาผมเรียนมาตั้งแต่ปี ห้าเอ่อสี่สิบห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
ครับ
ผมยังไม่ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่
ครับ
ผมไปเรียนกับอาจารย์ที่อยู่ลพบุรี
ครับ
ก็ก็จะมีขุนก็จะมีผงนะนะผงผงที่เขาให้ทำเป็นขุนแผนรุ่นแรก
ครับ
เป็นตำราทำขุนแผน
ครับ
ก็คือพวกเอ่อดอกทอง
ครับ
ว่านดอกทอง
อืม
ว่านลำโพงดอกพิกุล
ครับ ครับ
ดอกลักซ้อนดอกมะยมขุยปู
ครับ ครับ
แล้วก็ ลูกลูกข้าว
ครับ
ลูกข้าวกับ
อืม
ไก่แก่แม่ปลาช่อน
อืมเออไอไก่แก่แม่ปลาช่อนเนี่ยนะมีคนถามเข้ามามันมันคืออะไรฮะ
ไอ้ไก่แก่แม่ปลาช่อนก็คือไก่แล้วเนี่ยครับ
อ๋อ
ไก่ตัวผู้แก่แก่ตายเอง
ครับ อืม
นี่คือไก่แก่แล้วต้องดูไอ้ตัวนี้ด้วยว่ามีเสน่ห์ไหมมีดูมีเสน่ห์ในตอนอยู่ไหม
ครับ อ๋อฮะ
เออมีตัวเมียมาตัวเมียมารุมมาอะไรไหม
อืม อ่าฮะ
เราก็เอามาใช้เป็นทางเมตตามหาเสน่ห์
อ๋อ
แม่ปลาช่อนเราต้องดู
ฮะ ครับ
ว่า เอ่อ ดูตอนที่ว่าหน้าไข่
อืม
พอไปต้องสั่งชาวบ้านไปเลยว่าช่วงพอปลาช่อนไข่เนี่ย
อืม
ถ้ามีต้องเอามาขายให้เราหรือเราขอเอามาตากให้แห้ง
อ๋อ อ๋อฮะ อ๋อฮะ
แล้วก็ตำบดเป็นผง
อืม
ขนาดมวลสารพวกนี้ยังไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะโยม
ครับ
ดอกลำโพงสมัยนี้หายาก
อืมฮะ
ดอกดอกลำโพงเนี่ย
ครับ
คนรู้จัก
อืม
แต่รู้จักกันแต่ไม่เห็นต้น
อ๋อดอกลำโพง
ดอกลำโพงดอกมันจะเหมือนคล้ายๆฮอนสมัยก่อนน่ะดอกใหญ่แล้วจะเป็นไอ้นั่น
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
ผมไปได้ที่เมืองกาญ
อ๋อฮะ
ลำโพงมาสามสี
อ๋อฮะ
ผมจะไปได้ที่เมืองกาญแล้วมามาปลูกบ้านเราไม่ขึ้น
ครับ อืม
ผมก็เลยเก็บมา
ครับ
ยังดอกทองนี่เรายังหาได้
อืม
ผมไปได้ทางเขมร
ครับ
ดอกทองแล้วก็ดอก ดอกดอกพิกุลมันง่ายทั่วไป
ครับ
ทั่วไปร้านนู่นร้านนี้ลักซ้อนก็ยังพอหาได้
ครับ
แล้วก็ดอกมะยมยากที่สุด
ดอกมะยม
ดอกมะยม
ครับ
ยากที่สุดเพราะดอกมะยมมันดอกนิดเดียวโยม
อืม ครับ
เราไม่สังเกตเราจะไม่รู้ว่านั่นคือดอกมะยม
อืม
พอถึงเวลาจะร่วงหมด
ครับ
ผมต้องสั่งให้คนเก็บ
อืม
ได้ไว้ถุงหนึ่ง
ครับ
วันนี้ไม่ได้เตรียมไว้ผมยังมีดอกมะยมผมยังมีไว้
ครับ อืม
ให้ดูให้คนได้ดูว่ามียังมีดอกลำโพงก็มีที่แห้ง
ครับ
ดอกดอกอะไรก็ยังเรายังมียังเก็บไว้
ครับ
ก็เอาเอาแล้วก็ดินขุยปู
เออ อืม
ดินขุยปูเนี่ยต้องไปหาเพราะเป็นดินสมัยก่อนนะไอเอาดินขุยปูมาเป็นหลัก
อืม
เอามาผสมกันทั้งหมดเนี่ยเพื่อปั๊มเป็นขุนแผน
ครับ อืม
เพื่อเพื่อความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ความอุดมสมบูรณ์เรามาแกะเป็นความอุดมสมบูรณ์เรามาเอามาทำเป็นเสร็จแล้วไอ้พอเราเราได้พระได้ผงมาเนี่ย
อืม อืม
ได้ทั้งลูกข้าวเนี่ยลูกข้าวลูกข้าวเนี่ยเราต้องคอยพอเข้าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วข้าวลูกข้าวมันจะแตกขึ้นมา
ครับ
พอลูกข้าวแตกขึ้นมาเนี่ยเราถึงจะต้องไปเก็บ
อืม
และต้องดูวันไปเก็บด้วยนะ
ครับ
ต้องดูวันดูฤกษ์ไปเก็บ
อืม
พอดูวันดูฤกษ์ไปเก็บเสร็จเก็บได้ลูกข้าวตามจำนวนที่ตำราระบุเสร็จ
ครับ
แล้วก็ต้องหาไก่แก่ไอ้แม่ปลาช่อนเนี่ย
อืม
ยาก
ครับ
พอผมจะรวบรวมมวลสารอยู่ได้หลายปี
อืม อืม
อยู่หลายปี
ครับ อืม
จนจนมาประมาณปีหกศูนย์โดยกับโดยประมาณปีหกศูนย์หรือปีหกศูนย์น่าจะประมาณเนี้ย
ครับ
ผมได้ทำขึ้นเป็นปีแรก
อืม
โดยการผมตำผงเอง
ครับ
แต่ว่าไอ้ก่อนตำผงเนี่ยเอาผงทั้งหมดเลยใส่คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเสก
อืม
เสกให้ได้เจ็ดเจ็ดเสา
ครับ
เจ็ดเสาข้างขึ้น
อืม
ไล่ไปเจ็ดเสาข้างขึ้นเดือนหนึ่งมีสองแค่สองไอ้แน่นสองข้างขึ้น
ครับ
แปดค่ำกับสิบห้าค่ำแปดค่ำกับสิบห้าค่ำแล้วพอพอปั๊มเสร็จปั๊มปั๊มเป็นองค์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 เสร็จ
ครับ ครับ
จนเราตามจำนวนแล้วก็เอามาเสกอีก
อืม
พอได้เจ็ดเสาก็คราวนี้ต้องมาเสกเจ็ดอังคาร
ครับ
ไฟมันจะได้โยมพระขุนแผนรุ่นหนึ่งใช้เวลาหนึ่งปี
อืม อืม ฮะ
หนึ่งปีผมผมก็เลยไม่ทำ
ครับ อืม
พอได้ทำรุ่นแรกเราทำตามตำราแล้วคนเอาไปใช้แล้วมันได้ผลเออโอเคตำรานี้โอเคใช้ได้
ครับ
เราก็โอเคแล้วถือว่าเราได้ทำทดแทนบุญคุณตำรา
อืม ครับ
ได้ทำบุญคุณครูก็เลยก็เลยหยุดแต่ผงเนี่ยเราเสกไว้เยอะ
ครับ อืม
เราคิดว่าวันข้างหน้าเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปเสกอีก
ครับ
พอเราจะใช้ทำเราก็เอาเอามาผงมาเลย
อา
เราแค่เสียเวลาเสกตอนเป็นพระ
ครับ อืม
คราวนี้กำหนดการที่ว่าให้ให้จองจองนานก็คือการเสกเนี่ยมันนาน
อืม ครับ อืม
เสกมันนาน
ฮะ แล้วรุ่นนี้กำหนดไว้ยังไงอะฮะ
แล้วก็ รุ่นนี้
กำหนดเสกไว้ยังไง
รุ่นนี้กำหนดเสกก็คือวันที่ยี่สิบสี่เดือนนี้
ครับ
กดนำฤกษ์
ครับ
กดนำฤกษ์ในช่วงของเสน่ห์นางพญา
ครับ
ในเสน่ห์นางพญาเป็นทางเมตตามหานิยม
ครับ
ในเมตตามหานิยมแล้วไปกดช่วงเวลาประมาณ สิบโมงสี่สิบเก้า ถึงประมาณช่วงเพลเนี่ยเป็นความช่วงความอุดมสมบูรณ์
ครับ
และภูลสวัสดิ์
อืม
ก็เลยจะไปกดช่วงเวลานั้น
ครับ
พอกดช่วงเวลานั้นได้ได้เอากดนำฤกษ์ทั้งหมด
อืม
เมื่อกดนำฤกษ์ทั้งหมดเสร็จก็วันที่แปด
ครับ
วันที่แปดมิถุนาก็จะไปตกฤกษ์ของอธิบดีผู้มั่งคั่ง
ครับ
อธิบดีผู้มั่งคั่งเนี่ยก็จะเอา มวลสารทั้งหมดแล้วก็ขุนแผนที่กดนำฤกษ์ทั้งหมดแล้วก็ขุนแผนที่ว่ากดมาบ้างแล้วเนี่ย
ครับ
เอามาเสก
อืม
เสกในช่วงอธิบดีผู้มั่งคั่งเพื่อให้เกิดความมีมั่งคั่ง
ครับ อืม
และความเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ก็จะเสกในในฤกษ์ของของโลกตัวนั้น
อืม
แล้วก็ถ้ายังปั๊มไม่เสร็จสมบูรณ์ก็จะให้กลับเอาผงกลับไปปั๊มต่ออีก
อ๋อ ฮะฮะอืม
เอากลับกลับไปพังไปปั๊มต่ออีก
ครับ
แล้วก็จะมาสมโภชจัดพิธีบวงสรวงใหญ่ในวันที่สิบสาม
สิบสาม
เอ่อสิบสามกรกฎาคม
อืม ทำไมเป็นวันที่สิบสาม เพราะว่านะถ้าตามความเชื่อของชาวฝรั่งนะ
อ่า
สิบสาม เลขสิบสาม เขาไม่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ในความเชื่อของของนะของทางเราเนี่ยพระอาจารย์
ใช่อันนั้น ทางความเชื่อของผมครูบาอาจารย์ที่ผมเรียนมานะเขาสิบสามคือมันเป็นวันข้างขึ้นสิบห้าค่ำคือขึ้นสูงสุด
ครับ ครับ อืม
เขาครูบาอาจารย์บอกว่าถ้าทำอะไรเกี่ยวกับธุรเอ่อเกี่ยวกับวัตถุมงคลที่จะต้องไปหนุนคน
ครับ
ที่จะไปหนุนการค้าขายที่จะเป็นหนุนธุรกิจเขาหนุนตัวเขาให้ให้เขามีความเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ให้ทำขึ้นสิบห้าค่ำ
อืม
มันจะมันจะหนุนเขาได้สูงสุดแล้วเขาเอาไปใช้จะได้ผลได้จริง
ครับ อืม ฮะฮะ
แม้วันนั้นจะเป็นวันอะไรก็ตามแค่ตรงกับวันสิบห้าค่ำใช้ได้แค่มันเป็นวันข้างขึ้น
ครับ อ๋อ ฉะนั้นเลขเนี่ยนะตามความเชื่อของตะวันตกเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับเราอะนะ
ไม่เกี่ยวกับเราเราคนไทยไง
นะ คนไทย
เราคนไทย
อ่าของเราสิบสามเนี่ยได้เลย
สิบสามเราเอาวันสิบสามข้างขึ้น
ทางขึ้น
สิบห้าค่ำพอดีเป๊ะแล้วทำให้มีข้างขึ้นประกอบประกอบด้วย
อืม ครับ ครับ
พระเราแล้วเอาอักขระอักขระเลขยันของเราใส่เข้าไปยันแก้วชิงดวงเอกลักษณ์ของเราอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
คนที่ใช้ย่อมรู้อยู่แล้ว
ครับ
ทุกวันนี้คนที่ใช้ ตะกรุดแก้วชิงดวงรู้อยู่แล้วว่าแค่ใช้ตะกรุดอย่างเดียวยังหาความเจริญขึ้นกับตัวเองยังเท่าไหร่ยังหนุนความเจริญให้เท่าไหร่
อืม ครับ
แล้วนี่บวกเป็นพระขุนแผนด้วยแล้วเอาไปหนุนเรื่องการทำมาหากินเรื่องความเจริญเรื่อง
ครับ
อะไรเท่ากับบวกสองอย่าง
ครับนะพระขุนแผนรุ่นนี้ด้านหน้าเนี่ยเป็นพระพุทธรูปในซุ้มเรือนแก้ว ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นอักขระยันต์แก้วชิงดวง
ใช่ แก้วชิงดวง
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระอาจารย์อยู่แล้ว
ใช่
นะอักขระยันต์แก้วชิงดวงนะครับนะแก้วชิงดวงนะครับนะเดี๋ยวมาดูฮะนี่โอ้โหนะฮะมีอันใหญ่ให้ดูนะอันนี้พระอาจารย์จะย่อตรงเนี้ยเข้าไปไว้ด้านหลังใช่ไหม
ใช่ ใช่
นะอักขระยันต์ตัวนี้พระอาจารย์นะหลายคนเนี่ยเขาไม่เคยดูแล้วเขาก็ไม่เคยรู้นะอักขระยันต์ตัวนี้นะ มีตัวอะไรบ้างแล้วมันโดดเด่นยังไงอ่ะพระอาจารย์
อันนี้จะจะโดดเด่น
อืม
จากการสันนิษฐานผมเนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นยันที่เขาใช้ในสมัยก่อนเนี่ยน่าจะเป็นการยันใช้เฉพาะเจาะจงเฉพาะพวกพาณิชย์
พาณิชย์
พ่อค้า
อืม
เพื่อพ่อพ่อค้าเพื่อคาถาตัวนี้ไม่เป็นคาถาเรียก
ครับ
แล้วก็เป็นหนุนกิจการงานหนุนคนน่ะ
ครับ
ผมก็เลยมาสันนิษฐานว่าโอ้มันน่าจะดับระดับคนชั้นสูงใช้ในสมัยก่อน
ครับ
เพราะว่าดูเนี่ยคาถาเนี่ย
อืม
อ่าเป็นการเปิดโชคลาภเงินทอง
ครับ
เรียกเรียกผู้หญิงผู้ชายเข้ามาหาเรา
อืม
พ่อค้าพาณิชย์ทั้งหลายให้เป็นแม้เรียกผู้หญิงผู้ชายไปแม้เราทำค้าขายก็ให้เป็นทั้งเป็นให้ให้เกิดเป็นพ่อค้าเป็นพาณิชย์
พ่อค้าเป็นพาณิชย์
ใช่แม้เรามีกิจการก็หนุนกิจการให้มีความเจริญรุ่งเรือง
นะ อืม
หากเราติดขัดอะไรก็ปลดออกได้หมด
ครับ
นี่คืออักขระล้อมรอบยันในตัวนี้
อืม ยันแก้วชิงดวง
แก้วชิงดวง
แก้วชิงดวงนะครับ
ผมผมยังสอนลูกศิษย์ว่าอยู่เสมอเลยว่า โยมลองลองลองคิดดู
ครับ
ว่ายันตัวนี้มีพุทธคุณขนาดไหน
ครับ
ขนาดวัดผมอยู่กลางทุ่งผมยังภาวนาคาถาตัวนี้แล้วยังใช้เรียกโยมเข้ามาหาในทุ่งได้
โอ้ใช่ ใช่นะ เพราะว่ามีหลายคนบอกว่าวัดพระอาจารย์เนี่ยอยู่กลางทุ่งนาจริงๆ
อ่า
อ่ะแล้วก็หาเงินหาทองยากมาก
ยาก
เพราะว่าไม่มีใครรู้แล้วมีใครจะเข้ามาหาพระอาจารย์ได้
อ่า
แต่ว่าทุกวันนี้ก็คาข้ามไปด้วยผู้คนที่มาหาพระอาจารย์
ใช่ คาข้ามโยม
เออ ก็ได้จากยายันแก้วชิงดวงเนี่ยนะ
ก็ยันตัวเนี้ย
โอ้ฮะ
ก็ได้เพราะยันตัวนี้โยม
ครับ
ยันตัวนี้
อืม อืม
ใช้ยันตัวนี้เป็นการก็ใช้คาถาที่ผมให้ทุกคนไปเนี่ยแหละ
ครับ
คาถาคาถาที่ว่าผมให้ไปท่องเนี่ยสัพเพชนาพระอูชนาเนี่ยที่ให้ไปในในใบผมจะ
อืม ครับ
ให้คาถาไปเนี่ยบอกก็โสดไปก่อน
ครับ
ผมไม่ว่าเน้นค้าไม่ได้เน้นขายวัตถุมงคล
อืม
เราคุยเอาความรู้
ครับ
คุยเอาความรู้เราคุยกัน
อืม อืม ครับ
ว่าทุกคนเนี่ยล้วนเดือดร้อนในยุคเศรษฐกิจแบบนี้
ครับ
คาถาเป็นตัวง่ายที่สุดแล้ว
ครับ
ภาวนาไว้
อืม
พาพาภาวนาให้คาถาตัวนี้ออกดอกออกผลขึ้นมาเมื่อออกดอกออกผลออกมามีทุนทรัพย์ค่อยมาเอา
อืม อืมคือคือพระอาจารย์ไม่ได้เน้นหรอกว่า
เมื่อ
นะ ทุกคนต้องมาเช่าวัตถุมงคลมาบูชาวัตถุมงคล
ไม่
ถ้าไม่มีเอาคาถาไปท่องก่อน
มาทุกทุกวันนี้ยังมีโยมมาไม่มีบ่นมาทุกยากมาร้อยร้อยร้อยหนึ่งโยมมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่าฮะ
มาทุกยากหมดแหละผมบอกเอาคาถาไปท่องก่อน
ครับ เอาคาถาไปท่องก่อน
เดือนหนึ่งแล้วค่อยกลับมา
อ่าท่องให้ให้ขึ้นใจแล้วท่องให้มีมงคลก่อน
ใช่ผมบอกว่าเนี่ยโยมแค่คาถาโยมเนี่ยถ้าโยมไปท่องได้อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่ง
อืม ครับ อืม
ได้ผลถือว่าได้ไวกว่าผม
อืม
ผมใช้เวลาสิบปี
ครับ
ท่องให้คาถาให้เนี่ย
อืม
ให้โยมรู้จักวัดผมเนี่ยผมใช้คาถาสิบปีแล้วเป็นสิบปีท่องตัวเนี้ยให้ดึงเข้ามาเนี่ย
อืม อืม
ขนาดโยมอยู่ทางชลบุรีโยมอยู่ระยองโยมสมุทรปราการ
อืม
โยมอยู่ทางนู้นผมยังใช้คาถาตัวนี้เรียกโยมมาหาได้
เรียกเรียกโยมมาได้ เพราะปกติแล้วพระอาจารย์ต้องใช้ถึงสิบปีเพราะว่าตอนที่พระอาจารย์เข้ามาเป็นเจ้าวาดใหม่ๆนะไม่มีเลย
ใช่ อ่า ก็ไม่มี
ไม่มีใครเข้ามาหาพระอาจารย์เลย ไม่มีใครมาทำบุญเลย
ไม่มีไม่มี ไม่มียังไม่มีใครรู้จักผม
เออ
ก็มีไม่มีใครรู้จักผมผมก็ตั้งแต่ปีห้าหกผมก็เริ่มทำตะกรุดตัวนี้ขึ้นมา
ฮะ อืม
ก็ทำมาภาวนามาใช้มาท่องมาเรื่อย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 ท่องมาเรื่อยๆจนมาคนเริ่มรู้จักมาเริ่มตั้งแต่ปีหกศูนย์ผมเริ่มขึ้นมา
อืม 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 อืม
พอเริ่มปีปีหกศูนย์เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นแล้วก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาเริ่มกระเตื้องขึ้นมาด้วยด้วยตัวเนี้ย
นะ
ภาวนาตัวเนี้ย
ภาวนาตัวนี้แล้วก็ นะให้อักขระยันต์ตัวนี้กับลูกศิษย์
ใช่
ตอนที่พระอาจารย์มาเป็นเจ้าวาดที่นี่ปีไหนนะฮะ
ปีห้าสิบห้าห้าสิบหก
ตอนนั้นพระอาจารย์อายุเท่าไหร่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ยี่ห้ายี่หกเนี่ย
ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะ ในตำแหน่งเจ้าวาดที่เป็นวัดกลางทุ่งกลางนา
ใช่
พระพระอาจารย์ตอนนั้นก็บอกว่าถ้าเกิดไม่ได้สร้างวัตถุมงคลหรืออะไรเนี่ยพระอาจารย์ถอดใจไปแล้ว
โอ้ ก็น่าจะกลับวัดเก่าอะโยม
กับวัดเก่าเพราะวัดเก่าของพระอาจารย์ก็
พร้อมหมดทุกอย่าง
พร้อมหมดทุกอย่างนะอยู่ก็ก็ก็อยู่แบบสบายนะไม่ต้อง
ใช่ใช่คือเป็นวัดบ้านเกิดเรา
อ่าฮะ
แล้วคราวนี้เราเราเราอยู่นี่ก็คิดไปอีกทางหนึ่งก็อ่ะเหมือนเราสร้างบารมีไปในตัว
ครับ
ก็ภูมิภูมิใจอ่ะ
อืม อ่าฮะ
คือเอาอยู่ไปแล้วเราก็ภูมิใจในการทำของเราไป
ตอนเขาผมอยากจะรู้ว่าตอนที่มีคำสั่งคณะสงฆ์ตั้ง พระอาจารย์ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดพระอาจารย์รู้มาก่อนไหมว่าจะต้องมาอยู่ที่วัดแห่งนี้อ่ะ
เอ่อตอนแรกก็ไปเที่ยวไปมาเที่ยวอยู่นี่แล้วคราวนี้มันช่วงจังหวะที่พระ
อ๋อ
เขาไม่มีเราก็รับเออรับรักษาการไว้ก่อน
อ่า อ่าฮะ
คราวนี้รักษาการเขาต้องรักษาการสามเดือน
ครับ
แต่ด้วยจังหวะเหมือนโยมจังหวะเหมือนเราจะได้เป็นน่ะ
อ่าฮะ
มันไม่ถึงเดือนโยมเขาตั้งเราแล้วอ่ะ
เขาตั้งแล้ว
มันเป็นช่วงจังหวะจะต้องตั้งและหนีไม่ได้
แล้ว แล้วพระอาจารย์ได้ได้ยืนมองวัดไหมว่า เราจะอยู่ยังไงแล้วเราจะทำยังไงวัด อาณาบริเวณก็กว้างขวางแต่ว่าเสนาสนะผุพังหมดแล้ว
ก็แรกแรกต้องก็อยู่เฉยก่อนโยม
อยู่เฉยก่อน
อยู่เฉยเป็นปี
ทำใจไปก่อน
อยู่เฉยเป็นปีเพื่อเราปรับตัวเราให้อยู่กันได้ก่อน
อ๋ออยู่เฉยเป็นปี
มาเป็นปี
ก็ก็พอจะหาเงินเล็กๆน้อยๆมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟก่อน
ครับครับ
นะทำอะไรก็ยังไม่ทำเพ่ราะว่าไม่มีเงินไปทำอยู่แล้วพระอาจารย์ก็พระอาจารย์นอนนึกไหมว่าพระอาจารย์บอกว่าเอ๊ะถอดใจละไม่อยากเป็นละเจ้าวาด
ใช ใช่ โอ้ก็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 ยังมีนะโยม
เออ
ก็ยังมีพวกพระว่าสมัยก่อนเรายังเดินธุดงค์พรรคพวกก็ยังชวนกันไปอยู่
อ่าฮะ
ไอเราก็บอกเฮ้ยจะจะไปเลยดีกว่ามั้ง
เออไปเลยดีกว่าเพราะไม่ไหวแล้วนะจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ใช่ใช่
อืมฮะ
เพราะว่าสมัยก่อนก็ยังยังยังไม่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 หนักหนาไม่ไม่ไม่เยอะไม่ภาระหน้าที่เราก็ยังไม่เยอะนะ
อืม ครับ
ก็เท่าไหร่
อืม
แล้วก็ค่าฟืนค่าไฟเราก็ยังไม่ไม่ไม่เยอะเหมือนสมัยนี้
ครับ
แล้วตอนนี้พอเราเริ่มอยู่ไปปรับสภาพไปเราดูไปได้เหมือนเราเราได้อะโยม
ครับ
เราก็เลยปรับตัวได้พอปรับตัวได้อะไรได้เราก็อยู่ได้
อืม
ก็อยู่ได้
แล้วแล้วพระอาจารย์ก็เลยมีวิชาติดตัว
ก็มีตอนแรกเป็นวิชาการรักษาทั่วไปก่อน
นะ ครับ
สมุนไพรนู่นนี่นั่นก็มีติดตัวมามั่งแล้วก็ไปเรียนเพิ่มเติมมา
อ๋อ
ก็ไปเรียนเพิ่มเติมมา
ครับ
ตัวนี้ก็ไปเรียนเพิ่มเติมมาพอไปเรียน
อาขระยันก็ไปเรียนเพิ่มเติมมา
เพิ่มเติมมาตอนมาเป็นเจ้าวาดอยู่ที่เนี่ยแหละ
อ๋อ
ได้ปีสองปีก็ไปเรียนเพิ่มเติมมา
อ่าฮะ
พอไปเรียนเพิ่มเติมมาก็เอามาใช้
เอามาใช้
เอามาใช้เราก็ยังสมัยก่อนโยมเหมือน เราก็ยังไม่รู้จับหลักไม่ถูกอะโยมไม่รู้ว่าจะเอายันตัวไหนมาใช้ เป็นเอกลักษณ์เราหรือเอายันตัวไหนที่มันจะให้เราสร้างวัดได้อะเพราะว่าไปสมัยก่อนเราไปขอเรียนเนี่ย
อ๋อ ครับ อืม ครับ
บางรูปท่านก็ให้เมตตา
ครับ
บางรูปท่านก็ไม่ให้แต่ละบางรูปเราก็บอกหลวงพ่อผมจะขอไปเอาไปสร้างวัด
อืม ครับ
เพราะว่าวัดผมอยู่กลางทุ่งกลางท่าเป็นนี่ผมก็จะขอวิชาไว้สร้างวัด
อืม
เพื่อผมมีตัวเนี้ยก็ยังยังดีหน่อย
อืม
จากการเลี้ยอะไรจากเคยเลี้ยอะไรเต็มตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเรามีตัวนี้เราก็ไม่ต้องเลี้ยอะไรมาก
ไม่ต้องเรียอะไรนะการเรียอะไรนี่มันก็ลำบากนะพระอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ก็เอาเอาโยมที่อะไรไว้ใส่ใส่บาตรให้เราฉัน
เออ เออ
เราก็คิดอย่างนี้
พอเป็นพระเวลาเรียอะไรเขาก็ว่าสร้างวัตถุมงคลเขาก็โวย
โอ้ย
นะพระอาจารย์ทางออกมันยังไงอะฮะแล้วพระอาจารย์จะอยู่นะอยู่ลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าไม่มีลักษณะแบบนี้พระอาจารย์จะอยู่ ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดอยู่ได้ไหม
คือคือ คือเราเราทุกวันนี้สังคมเราคือเราก็วางเฉยโยม
ครับ
ปงวางเฉย
ปรงวางเฉย
ใช่
นะเราอยู่ในตำแหน่งที่จะต้องดูแลด้วยนะต้องสร้างนู่นบำรุงนี่นั้นใครก็ช่วยอะไรเราไม่ได้เราต้องช่วยตัวเอง
ใช่ ใช่ตัวเรารู้
ตัวเรารู้
ตัวเรารู้ว่าตัวตัวเรารู้ว่าจะต้องทำยังไง
เออ อ่าฮะ
ตัวเรารู้ว่าอันไหนผิด
อืม
ตัวไหนรู้ว่าถูก
ครับ
ตัวไหนรู้อยู่ว่าอยู่ในกฎอยู่ในวินัย
อืม อืม
ใช่ไหม
ครับอืม
อยู่ในกฎอยู่ในวินัยอันไหนที่เราสงเคราะห์ได้สงเคราะห์
ครับ ส่งเคราะห์ได้ส่งเคราะห์
ใช่เพราะทุกวันนี้โยมมันเดือดร้อนกันทุกคนเข้ามาเนี่ยหาเพื่อหาความสบายใจ
นะ ครับ ครับ
เข้าวัดมาหรอกโยมไม่มีหรอกโยมเข้าไปว่า เออเนี่ยฉันน่ามาเนี่ยไปคุยฉันโดนของมาโดนอะไรมา
อืม ครับ
ไม่เอ้ยฉันไม่เป็นเลยไม่เป็นเลย
อืม
อ่ะเราก็เท่าเท่ากับเอาความทุกข์ให้เขาอีก
อ่า
แต่เราทำไมไม่คุยกับเขาเราเราอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าหรืออาจจะคิดไปง้นไปงี้คุยให้เขามีสีหน้าให้เขาหัวเราะออกไปดีกว่า
ครับ อืม
เสียเวลาคุยกับเขาห้านาทีสิบนาที
ครับ
แล้วเขาได้ความสบายใจออกไป
อืม
อาจเขาอาจจะไม่ได้ทุกข์เขาอาจจะเครียด
ครับเขาอาจจะเครียด
เครียด
เครียดนะ
เครียด
เราก็เอ่อพระก็มีหน้าที่ในการ
คลายเครียดเหมือนกัน
คลายเครียดคลายทุกข์ให้กับญาติโยม่
ใช
นะเขามาเขาก็มีความทุกข์เข้ามา
ใช่
นะ
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็คือทุกวันนี้มันหลายหลายแบบโยมที่เข้ามาหาผมเนี่ย
ครับ
หลายแบบหลายคือวันหนึ่งมันไม่มีซ้ำกันเลยโยม
ไม่มีซ้ำ
ไม่มีซ้ำ
อืม
วันหนึ่งเป็นสิบสิบอย่าง
ครับ
หลายระบบหลายแบบหลายอย่างโดนของมั่งโดนนู่นมั่งโดนนี่มั่งแม้กระทั่งดูดวงเราก็ไม่เคยเราบอกไม่ดู
อืม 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 อืม
ไม่ดูดวงไม่ดู
ครับครับ
ไม่ดูดวงไม่
อืม
ไอ้นู่นไอ้นี่แต่บางทีเราก็คือเหมือนความสบายใจคนนะโยม
ครับ อืม
บางคนเราบอกว่าน้ำมนต์เราไม่ลด
ครับ
นู่นเลยกรอกเอาในโอ่งไปไปกินไปอาบอย่างนี้แต่ความสบายใจ
อืมอืมอืม อ่า เขาก็อยากให้ลดให้พรมให้
ใช่ใช่
เราก็ต้องช่วยเขา
ต้องช่วยโยมว่า
นะจะไป โอ้ เขามามีความทุกข์ เราจะไปปฏิเสธเขามาตั้งไกล
ใช่เขาบอกเขาเสียเวลามาตั้งไกลค่ารถเขาก็เสีย
เออ เออ
แต่เรานั่งอยู่ที่นี่ไง
เออ
เราก็อ้าวเอาไว้ให้ความทุกข์
บางบางคนหลงหลงเดินเข้ามาด้วยนะ เดินไกลด้วยนะเข้ามาหาแล้วพระอาจารย์บอกว่ากลับไปเถอะ
ใช่
โอ้โห
ใช่
อย่างนั้นเขาก็ใจเขาก็นะแย่ไปเลย
ใช่ ใช่คนเรามันมีมีใจมีโยมเจอแล้วโยม
เออ ครับ
มาแล้วบางทีเราก็แกล้งหยอกแกล้งนู่นแกล้งนี่จน
ครับ
บางทีเขามาด้วยความหวัง
ครับ
แต่เราเราเราแกล้งหยอกเขาบอกว่าไม่ได้ไม่เป็นหน้าเขาก็ถอดสีแล้ว
ครับอ๋อ
แต่ว่าเราก็ดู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 ว่าเขาเป็นยังไงแล้วเราก็เออก็เราค่อยค่อยว่ากัน
ครับ ครับ
อันนี้มันจริงไหมเหมือนเราเป็นหมอนั่นแหละโยมคอยวิจัยวิเคราะห์
อืม
ก็หลายเคสนะที่ช่วยไปแล้วสำเร็จและช่วยไปแล้วได้ก็คือเราไม่ได้ช่วยในทางไสยศาสตร์หรอกโยมช่วยในทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น
อ๋อ ครับ วิทยาศาสตร์ทั้งนั้น
วิทยาศาสตร์เท่านั้น
คือเอาไปปฏิบัติได้อะแหละ
เชิงจิตวิทยา
จิตวิทยาก็เหมือนนักจิตวิทยาทางพระนั่นแหละนะเพราะทุกวันนี้คนมีความทุกข์ก็ไป
ใช่
เขาบอกว่าเป็นโรคประสาทไปหาหมอเยอะนะ
ใช่
หมอเขาก็จิตวิทยาเขาก็มี แต่ข้อสำคัญเขาใช้ยาด้วย
ใช่
นะใช้ยาด้วย
แต่ ใช่แต่ยาเราเราให้เป็นคาถาท่องไง
อืม เออ อันนั้นมันรักษาได้ทางใจนะ แต่ยาทางหมอเนี่ย ถ้ากินไปมากๆมันมีผล
มีผลตับไตไส้พุงเรา
กับ แล้วก็มีผลกับสมองด้วย
ใช่คราวนี้เราเราก็บอกว่าบางคนมาในทุกเลยโอ้อยากรวยอยากอันนู้นในนี่ไอ้นั่นเราก็บอกเอาอยากรวยไหมล่ะเราก็บอกไปอยากรวยอันนี้ไปท่องอ่ะเนี่ยคาถาเนี่ยไปท่อง
นะ อืม ครับ
ท่องไว้เช้าเย็นท่องเหมือนคนบ้า
อืม
ท่องไป
ครับ
ดีกว่าไปคิดอย่างอื่น
อืม
แต่คิดอย่างอื่นไม่เกิดประโยชน์หรอกในท่องไว้
ครับ ท่องคาถาไป
ใช่มันเป็นการเหมือนโยมเอาเอาเหยื่อเอาเหยื่อเกี่ยวเบ็ดโยม
อืม ครับ
วันเพื่อให้เข้าในเข้ามาในทางพระพุทธศาสนา
อืม
เมื่อมันเข้ามาในทางพระพุทธศาสนาปุ๊บเราก็มีธรรมะตัวอื่นสอนแทรก
แทรกเข้าไป
สอนไปได้แทรกเข้าไปได้
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าเรายังไม่รู้ว่าโยมเข้ามาปุ๊บขายเลยพอขายเลยมันไม่ได้ผลมันก็จบแล้วโยมออกไปก็จบแล้ว
ครับ ครับ
แต่เราเมื่อเราขายแล้วมันกลับมาโยมเฮ้ยเราสามารถสอดแทรกได้เฮ้ยอย่าไปคิดมันมากว่ามันเป็นอย่างนี้บางคนรับไปบอกเฮ้ยขนลุกเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้อาจจะเป็นเพราะอากาศหนาวก็ได้
อืม <laughs> นะ ก็ ก็ว่าไปอย่างนั้น
ใช่
อ่า ก็เขาสัมผัสได้ แต่เราก็แหม
ใช่
ก็นะ ถ้าพูดไปเดี๋ยวก็จะหาว่าเป็นอะไรอย่างนี้อีก่นะฮะ
อืม ใช เราก็บอกพอเป็นเพราะอากาศหนาวก็ได้
อืมอืม
เป็นเพราะไอ้นู่นก็ได้เป็นนี่ก็ได้เราอย่าไปเชื่อมันมาก
ครับ
อันนี้มันเป็นที่พึ่งทางใจให้เรารู้ว่าเรื่องนี้ลูกครูบาอาจารย์เรา
ครับ
ให้เรารู้ว่าเอ้ยมึงลืมท่องคาถาเว้ย
ครับ
มึงลืมมึงลืมอะไรปะเนี่ย
อืม
เราจะบอกให้เตือนสติไว้โยม
ครับ
บางทีลูกผมให้บอกว่าไม่ติดเนี่ยมึงจะได้ไม่ท่องมึงจะได้ไม่ท่องคาถาไว้ติดหน้าห้องไว้เลยออกไปต้องท่องคาถาก่อนออกจากห้อง
ครับ ครับ
แต่บางคนบางคน
อืม
บางคนก็บอกผมนี่ติดจนจนจนท่องได้แล้วบางคนรูปผมเอาไปเลี่ยมใส่กอไอไปเลี่ยมที่ว่าไอ้รูปที่ว่าไปกับคาถาพกแล้วดี ไม่ใช่ดีเพราะเพราะพกรูปเราหรอกเพราะดีเพราะมันท่องคาถาแล้วจิตมันเชื่อมั่น
อืม ครับ อื
จิตมีศรัทธา
ม ครับ
มันก็เกิด
อืม
เป็นมงคลกับเขาเอง
ครับ
อันนี้คือการสอนทางอ้อม
อืม สอนทางอ้อม
ใช่
นะฮะ